ทั้งวันตกไม่หยุดเลยครับฝน ตกได้ตกดีฝนเอ้ย สงสาร คนที่ไม่มีอะไร ไม่ได้ทำมาหากินอะไร สงสารทั้งตัวเองทั้งเขาด้วย ไปไหนก็ไม่ได้ครับ อยู่อำเภอแม่สายครับฝนตก เป็น2 เดือนแล้วมั้ง ตกทั้งวันทั้งคืนอะไร ฮะ ท่วมหมดแล้ว อ๋อ น้ำท่วม ตรงไหนท่วม ฮะ น้ำท่วมตรงไหน
นี่บ้านโป่งนี่บ้านนวลมาล้นถนนมาแล้วนี่
โอ้ ไหนดูดิ โอ้ ผมไม่ได้ออก
ก็มาเจ้าน้ำแดงไปลึกมานั่งเอาน้ำก็ออกมาอะไรนี่เจ้าก็ไปจับมันนะ
อันนี้เป็นถนนสี่เลนเนาะ
ก็ไปดูบ้านเนี่ยถนนหน้าบ้านจิตนิดเขาเนี่ย
โอ
ซอยบ้าน้นวลเขาเนี่ย
น้ำท่วมแล้วครับ ดูดิ ท่วมขนาดเลยนะ
มันมีบ้านโป่ง เมื่อเช้าน้ำปั่นน้ำแดงออกมาแล้วเดี๋ยวนี้ท่วมกันเลย ในบ้านโป่งเนี่ย
บ้านโป่ง
ดูเหรอ
<laughs> สี่แยกบ้านโป่ง
คนเต็มหมดละ
สี่แยกบ้านโป่งน้ำท่วมแล้วครับ
คน
แถวบ้านสลานวลบ่
เต็มหมดแล้ว หน้าบ้านคนเนี่ยบ้านโป่งเนี่ยป้ายที่บ้านโป่งเนี่ย
เออ
ดู
โอ
บ้านจิ๊ด้เขาเนี่ยนั่น นั่น
อืม
บ้านช่างซ่อมรถเขานะ
<laughs>
มันจะออกท่อนะช่างซ่อมรถมันมาว่า
เออ
ข้างบ้านโน่นนะ
ท่วมหมดเนาะ
เอาหมดแล้วตอนนี้น้ำปลามา
บ้านประกิตบ้านสลานวล น้ำท่วม น้ำป่ามาเยอะได้ตอนนี้ ไม่ท่วมก็อยู่ไม่ได้แล้วถ้าตกทั้งวันทั้งคืนขนาดนี้ รู้ยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุดเลยครับเนี่ย ถ้าผมจะออกไปก็ ฝนตก